เอางัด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 เอาดูให้มาลงหินด้วยท่านให้มาให้ตรงลงหินงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด อุ้ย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 ไหมอุ้ยไหมอุ้ยอุ้ยไม่หลุด นนน่ะหนอนหนอนเข้ามาให้แล้ว โอ้โหนี่ฮะ ไอ้หนุ่มแม่น้ำนครนายกนะฮะ วันนี้นอกใจปลาสวายฮะ ปลาตกสีขน ปลาใหญ่ไม่กินมากินปลาเล็กๆ
ปลาใหญ่หากิน
โอ้โห นี่ฮะเดี๋ยวผลงานเขาเนี่ยผลงานเขาไม่ธรรมดานะไม่กระจอกนะเป็นกองนะนี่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  นี่นี่แต่ตัวอาจจะน่ารักหน่อยนี่ของเราตายแล้วอย่าไปดู คนละไซส์โอ้ตายลูกปลาอย่าวางใกล้กันเดี๋ยวมันกินกันนะ
มันเอาขวดนมขึ้นมาด้วยเนี่ย
เดี๋ยวมันจะกินกันเดี๋ยววางใกล้กันนะ โดโดดิแกงไคโลโอ้โห ยายซ้ายแคโล อ้าวหลุดพอดี นี่แกงแคโลเช้านี้กับงานแคโลนะฮะก่อนตีหนูตีแคโลเล่นก่อน
เอาแล้วเอาแล้วโผล่แล้ว ใจไหมน่ะ
ลองลมลองลม
โอ้สวย เออลองลองข้าวข้าวผู้หญิงเนี่ยได้ผล
สีชมพูนะฮะสีชมพู
เข้าครับเข้าครับ
ปลาเข้าแล้วปลาเข้าแล้ว
อะไรกันเนี่ย ดี
เปลี่ยนใหม่เลยจะไม่เสียโอกาส น้ำกำลังขึ้นด้วยเดี๋ยวเสียโอกาส นู่นนู่นโดดแล้ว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 นู่นโดดแล้ว โดดแล้วนั่นน่ะฝูงอ่ะ ไม่ไกลนะป้อมที่ถึงเนี่ย นี่ไงนี่ไงกินหนูก็ต้องตัวต้องไม่ธรรมดานะกินหนูได้ นี่กินหนูได้ตัวต้องไม่ธรรมดา นี่นะฮะ นี่นะแคโรตัวแรกของเขาเช้านี้ฮะ โอ้โห
ปากแทบขาด
ต้องซูมด้วยแปดสิบเท่าฮะผมก็เห็น <laughs> มาแล้วนะป้อมมาแล้ว เอาคันตีหนูมาตีแคโรนะฮะบันเทิง ว้าเวียซ้ายเว้ย
โอ้ โหเฉยเลย โอ้โห
เออไป เรียบร้อยดีฮะทริปนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ท่วม
หาถังดีกว่า ลองน้ำ
ลองน้ำไปอาบ
ลองน้ำไม่อาบนี่ไงมันมีเนี่ยไหลอยู่เนี่ย
โอ้โห
นี่เจอหม้อละ
ท่วมไหมครับท่วมไหม
นี่ไงกล่องโฟมนี่ไง
นี่นะตกไม่หยุดเลยฝน ตอนนี้ก็เป็นช่วง ทำอาหารนะฮะปลาซิกนทอดแล้วก็ต้มยำปลาซิกน เนี่ยระหว่างรอฝนหยุดแต่คิดว่าน่าไม่น่าจะหยุด ตอนนี้ไม่เห็นพัทยาไปละ มืดไปละ แจ๋ว
แก๊สมันจะหมดเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะ
เอาละตอนเรามาดูครัววุ่นวายฮะครัววุ่นวาย
อ่าอีกหน่อยอีกหน่อย
เนี่ยครัววุ่นวาย
พอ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 เดี๋ยวพอใส่ปลามันจะลด แล้วปลาเราทอดใส่อะไรแล้วเนี้ยเอาหม้อนู้นมา
ทอดปลานี่ก็สร้างบ้านแล้ววุ่นวายมากเลย
นู่นนู่นนู่น
เอาเข้าไป เละเทะ เละเทะโภชนา
เอาไม่ได้เละไป
อืม
อันนี้เราเละเทะโภชนาครับ อร่อย ก็กินไม่อร่อยก็ต้องกิน
เอาใส่หม้อได้มั้ง เอาใส่หม้อใส่หม้อ
จำสูตรไม่ได้
นั่นละทอดใส่หม้อเลยหัวเสียบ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 ไว้
อะไรนะอย่าอย่าอย่าให้ทำใหม่นะเพราะจำไม่ได้
อืมรสชาติไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมครับรับประกันได้
สูตรสูตรไหนไม่รู้ผมไม่มีสูตร
แต่รสชาติที่ฉันไม่เหมือนเดิม
รสชาติไม่เหมือนเดิม
รับประกันไม่เหมือนเดิมแน่นอน
อ๋อมีหูโอ้ยเรา
เขามีหู
เรานี่เสื้อจริงเลย
ไอ้น้ำจะลงหรือไม่ลง
อ้าวเมนูเมนูมื้อเย็นเมนูมื้อเย็น
กินได้เปล่าไม่รู้
กินได้กินกินไม่ได้ทิ้งไป
กิน กินได้ก็ต้องกินกินไม่ได้ก็ต้องกินเพราะไม่มีจะกิน
กินไม่ได้ก็ต้องกิน มันไม่มีจะกิน
เลือกไม่ได้
ต้มยำปลาสีขนนะมื้อเย็นนี้
อืม
กับยำปลากระป๋องของเนย อันนี้ทำเมนูอะไรท่าน
ต้มยำปลาสีขนก่อน
อ๋อ สีขน
เดี๋ยวก็ทอดนู่นทอด
เดี๋ยวทอดอีกทอด
พ่อครัวใหญ่อยู่นู่นทอด
ทอดหมักไปแล้วเนี่ย
วันนี้เรามีน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะตาพันท้ายนรสิงห์ <laughs> จากเซเว่น วันนี้ได้สีขนไปเยอะ กินไม่หมดพรุ่งนี้ตกใหม่ น้ำแข็งไม่พอ
ที่คนแก่เขาบอกน้ำข้นโคกน้ำล้างโคกนี่แหละ
อืม ตอนหลังไม่ต้องปรุงรอดนั้นคนคกอย่าปรุง
อืม น้ำปลา
น้ำปลาไปเลยพี่อ่าพี่น้ำปลานี่ผมมะนาวบีบมันเข้าไป
เดี๋ยวมะนาวเดี๋ยวใส่ตอนเลิก
อยาก
ปลาก่อน
อยากเปรี้ยวใส่เยอะอยากไม่อยากเปรี้ยวก็ใส่ให้น้อย
อะไรแล้วมองไม่เห็นรูแล้ว
อะไรละ
เ
นั่งแม่งกงที่นี่
ดี๋ยวผมรอเดือด
ได้
เดี๋ยวผมเร่งแก๊สก่อนเร่งแก๊สก่อน สิบบาท เร่งแก๊ส เดี๋ยวชิมก่อน
แม่เฮ้ยมันหอมเฮ้ย
หอมหอม ชั่วโมงนี้อะไรก็เอาได้เลย
แต่ข้าวยังไม่สุกเลยเดี๋ยวเมื่อไหร่จะอุ่นมาอีกรอบก่อนกิน
เฮ้ยพอดีแต่ข้าวร้อนก็จับอุ่นๆพอดีอ่ะ
ต้องไม่เดือดกว่านี้อีกพี่ มันต้องพันพลานเลย
ยังยัง
มันอะไรนะมันเป็น ปลาทะเล
มาเจอไม่คราวเลย
ไม่ข้าวหรอก
มันไม่มันไม่คาวแต่มันต้องต้องอุณหภูมิไม่ถึง
โอ้โห โอ้โห ใจใหญ่ฝัดตับปะตัวนี้ <laughs> ดูนะฮะ ใจใหญ่ฝัดตับ ใจมึงได้มากไอ้หนู โอ้โห ตบหลายที ค่ำคืนนี้ก็ น้ำลง เยอะเลยฮะ หมึกเพิ่งจะเริ่มจับตอนสามทุ่มเองนะฮะ วันนี้ก็ น้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับน้ำจืดลงเยอะมาก น้ำขาวไปหมดเลย มันก็ ห่างตัวฮะ แต่ไซส์สวยๆฮะ จับโย สามจุดห้า กับ สี่จุดศูนย์ นะ เมื่อตอนสามทุ่มฝนฟ้าก็นำมาหนึ่งดอกฮะตอนนี้สงบแล้ว ตอนนี้ก็มารุ้นกันนะจะ ต้องน้ำลงจะจัดจะมีตัวหรือเปล่า ไปดูกันแล้วครับ หมึกน้ำลง หมึกหัวน้ำลง เป็นยังไงบ้าง พอดูได้ฮะตัวนี้ พอจะมีไซส์ จับไก่ไก่โอ้ไซส์สวยฮะ กอดแน่นมาเลยตัวนี้ โอ้ ไม่โดนชบาฮะตัวนี้ ตัวนี้ไม่โดนชบาเลยฮะ บรรลัยแล้วตัวนี้ยังไงก็หลุดฮะ ตัวนี้ไม่โดนชบาเลยฮะ กอดไม้เฉยตัวนี้ เดี๋ยว ตัวนี้ กอดไม้กอดไม้เฉยโอ้ยได้ตัว ได้ตัวเฉย โอ้โหไม่ได้ติดอะไรเลยฮะ กอดไม้เฉย โอ้โชคดีมาก เหยื่ออร่อยฮะ โยสลิอร่อย ตอนนี้มีปัญหากระสายมากฮะ ซื้อสาย ศูนย์จุดหก มา แต่ ขนาดหน้าตัดเส้นแต่มันใหญ่ใหญ่ยังเส้นพอๆกับสาย พี อี ศูนย์จุดแปด หรือ พี อี หนึ่ง เลยฮะใหญ่มากเลย ไม่ไหวไม่ไหวตียากมากนี่ฮะ แสดงว่าเหยื่อเหยื่ออร่อยฮะจับไม่ปล่อยเลยโยสริโยเทพ โยลอยฮะไป โยลอยอารวาสต่อตัวต่อไป โดนแล้วโดนอีกแล้ว โอ้โหใช้เหยื่อเทพไม่จับ เปลี่ยนมาใช้โยซาริ <laughs> เปลี่ยนมาใช้โยไม้ สงสัยจะชอบแบบท้องขาวๆบ้าบอคอแตก แล้ว สี่จุดศูนย์ ไอ้สากเล่นจะหมดแล้วด้วยขาดหมด มาละมาละ มาแววมีไซส์ด้วยมั่งตัวนี้ อ่ามีไซส์ฮะตัวนี้มีไซส์ โอ้โหมาสองตัวเลยกัดกันมา กัดกันมาตักได้ไหมสองตัว ตักเลยตักเลยสองตัว รอไม้ใกล้ตักเลยนี่ต้องตัก อึ๊บ เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นก่อน ตัวนี้ขึ้นตัวนี้ขึ้น ตัวนึง อยู่ไหน เดี๋ยวเพิ่งไปไหน คู่ไหนแล้ว คู่ไปไหนแล้ว คู่หาย อันนี้ก็จัดมาเป็นบอสตัวหนึ่ง นี่ฮะ สาย ใช้ได้เลย สวยสวย เสียดายคู่กัน หาคู่ไม่ทัน ไปตามหาคู่ตามหาคู่ เออคู่แล้วฮะ โดนแล้ว นี่มาแล้ว เอ้ยไม่น่าจะใช่ตัวเล็กจังเลย แต่หมึกตอนนี้มันจะอยู่กันสามตัวนะตัวตัวเล็กไม่น่าใช่ ตัวนี้เล็กฮะ นี่นะ ตัวนี้ไม่ใช่คู่ฮะ ตัวเล็กเกิน โอ้โห
จับตัวเล็ก
อย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับไซส์สวยเลย
ตายแล้ว ฮะตีตีสามจุดห้าอยู่งานไม่จับ
นี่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 มาแล้ว
โปรหนึ่งเขาจัดให้
โมกำลัง กำลังโม้เพลิน
ตีสามจุดห้าอยู่ตั้งนานแล้วนะ
ตายตายตาย
สองจุดห้าทำสีเองด้วยนี่เก็บมา
น นวิตตีไปร้อยห้าสิบไม้เลยเห็นได้
ตีไปคุยไปอยู่เนี่ย
ไม้เดียวโดนเลยเอาหุ้นขึ้นหุ้นขึ้นเอาลุยลุย
เริ่มมีกำลังใจแล้ว
เริ่มมีกำลังใจมามาคนละสามไม้
เบลอเลย โอ้มีสามสี่โลเนี่ย
อ้าวผลงานทริปนี้นะฮะ
โอ้ย
หนึ่งคืน กิโลกิโล
เลขที่ออก
เลขที่เออ
ถึงสี่โล อืมน่าถึงสี่โล
ถึงไหม ไม่ถึง
สามโลสอง
เอ่อ สามจุดสองสามจุดศูนย์สองสามโลไอ้สามโลตีไปสามโล
อืม
บอส
นี่ไอ้กุ้งไอ้กุ้งก็นั่งตาแดงได้ไซส์ก็บอกไซส์เนี้ยหลุด
ใครได้ของตัวนี้
อันนี้ผมได้ผมได้
อ่ากุ้งเรียบร้อย ลากมาเห็นด้วยแล้วหลุด
ลากมาถึงฝั่งแล้วน่ะกำลังกำลังคว้าสายวีกำลังจะจับกำลังจะก้มปุ๊บ
รอให้เราขนไปขนมา
นี่ไปไหนแล้ววะ
ฮะ อะไรคืออะไร
มาม่าเนี่ย
เอายังเหลืออีกเหรอ
นี่โอ้โหบานเลยนะ
โอ้โหอันนี้อะไรเครื่อง
เครื่อง
เครื่อง
ไอ้นี่
อ่าเอามาเอามาได้โอ้โหนม
นม มาเอากลับ
เอามาได้เอากลับได้
เหลือแค่นั้นแหละ มันออกมะนาวนะ
ทำลายหลักฐาน ได้เวลากลับสู่มาตุภูมิ อืม
ตีออกให้
รอคลื่นก่อน
เลย เอาออกมาก่อน
ได้ไหมดันไหวไหม
ไปอีก
โอเค
ไป
ครับครับ ไปรับรับของให้หน่อยนะ หน้าบ้าน
เลย
ขึ้นหน้าด้า <laughs> คนเพียบเลย
นะ คนบาเลยด้วย
เขินเลย
วัน
เขินเลย
วันหยุดเนี่ย คนเพียบเลย ตกกันไม่มีช่องว่างเลย แตก
ดิฟดิฟต้องดิฟเข้า
เดี๋ยวเอาเอาให้แตก
อ๋อตกจับเต่า ขออภัยในความไม่สะดวกสักครู่ครับ
ไปวัด
โดนอะไรดังกรึบ เอ้า มา
วันนี้ วี ไอ พี วันนี้ขึ้นหนึ่งที่มา เดี๋ยวนะ ธนาคารกรุงไทย เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับไต่เจอกันรอบหน้าสวัสดีครับไต่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ไปเลยนะครับปล่อยเลย ไม่มี นะ อ๋อนึกว่าแถมให้เรา
อืมเราจะเอากลับหมดเลยไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
เดี๋ยวมาแถมเราเราหมดนะ
แล้วจะอยู่ไม่ครบ
เหลือแต่ไอ้นี่ซองหายอีก
อาตาเอ
เอ๊ะจะรุ่นไหนจะเอ๊ะ
อ้าวลืมไว้ที่เกาะ
เอาใจ
ลืมไว้ที่เกาะ
ไม่ได้หนีด้วย
ลืมไว้ที่เกาะ
บันเทิงละ
ลืมไว้ที่เกาะ
ใจเย็นค่อยๆหา
ตะป้อมใส่หมดว่ะเนี่ย
ครับ
คันนี้อ่ะ นู่นอีกอันนึงนะจะเอาไปหมดแล้วนะ กองเขียวอ่ะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่อ่ะไอ้นี่เอากองนี้ไปด้วย
เออ
อย่างนี้ต้องพาไปร่วมแก๊งเติมฝันเพราะในแก๊งผมก็ทำเรื่องไฟฟ้าเหมือนกันทำโซลาร์เซลล์ไฟฟ้าเหมือนกัน
อืม ของตะหนุ่ยน่าดีไม่ดีจะรู้จักกันเปล่าไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่ไม่เคยเจอไม่เคยยืมงานกัน
เพราะพวกเนี้ยบางทีสายงานพอเจอกันก็อ้าวเลยอ่ะเจอ